交换我余生所有欢喜。
อีกเร็วกดแผลไว้
เออได้ได้ เออเออ เชียนฟานเชียนฟาน เจ้าอยู่หน่วยมหาดเล็กเหรอ ทำอะไร
หลีกไป
นี่เขาตอนตอนนี้เขา นี่เจ้าอย่ากดสิ เจ้าจะเค้นทำไมเนี่ย เดี๋ยวเขาก็เด็ดตายหรอกเบาๆหน่อยสิ
กระบี่มีพิษ ท่านไม่เห็นเหรอเลือดเป็นสีดำ
อ๋อ
หลีกไปหลีกไปหลีกไป หลีกหน่อย
มาช่วยกันเร็ว
นี่อะไร
น้ำผึ้งห้ามเลือดได้ดีกว่ายาสมานแผลอีกเร็วกดแผลไว้
เออได้ได้ เออเออ
พยุงเขาขึ้น
เออได้ได้ได้
หัวหน้ามาช่วยที เร็ว
มามามา
ค่อยๆ
อ๋อ
พยุงมา
ระวังระวัง
พี่พันเอ๋อทำไมท่านถึงอยู่นี่
เขายังหายใจ แผลอยู่ซี่โครงขวาแผลค่อนข้างลึก มีพิษ ข้าพยายามรีดออกมาแล้ว
วางใจเถอะ เรื่องนี้นะ
ไม่ต้องห่วง ข้าไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวข้าจะกลับไปเอง แต่ไม่ว่าเขาจะเป็นหรือตาย รบกวนเจ้าพรุ่งนี้ช่วยไปบอกข้าที ข้าจะรออยู่ที่โรงน้ำชา
ได้
ระวังนะระวัง
ระวัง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 นะระวังเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าระวังระวัง
ค่อยๆ
ค่อยๆนะ
ระวังระวังอ่ะ
มา
ไป
เจ้าพ่านเอ๋อ จำไว้ เมื่อกี้เจ้าไม่เห็นอะไรทั้งนั้น